ค่ะ
บอกตอนไหนว่าเข้ม
เนี่ย <laughs> น่ากัดจริงๆเลยไม่ใช่ยัง
แสดงว่าไม่ใช่แล้วเนี่ยพี่โกหก
แล้วดู จริง
จริงๆก็บอกว่าถ้าเกิดมุกดาพร้อมเขาก็พร้อมจีบ
ถ้าหนูพร้อมก็พร้อมจีบอะโอ้ยตอนนี้ ก็ทำงานกันก่อนไหม <laughs> ค่ะก็ นี่คุณพูดจริงปะเนี่ย
จริง พูดจริง
ใครไปชงอะไรไว้ไหนพูด
ยังไม่ชงเลยไม่มีสอนเขาถามเขาบอกว่าผมก็ถามว่าพี่จีบดีไหมแล้วจีบยังไงช่วยสอนผมหน่อยอะไรเงี้ย
จริงๆ skill เข้มมีอยู่แล้วค่ะหนูเชื่อเขาก็มีจีบคนอื่นอยู่
ๆยังไงครับ
ฮะ ผมไปจีบใครเนี่ย
ค่ะก็ ค่อยๆค่อยๆดูกันไปค่ะก็ทำงานกันไปก่อน
ไม่เดี๋ยวเอาประเด็นนี้ก่อนความรู้ใหม่เลยเนี่ย หมายถึงว่าไปจีบใครอะ
ไม่รู้ก็เดาไปเรื่อยแหละ ก็เดาเฉย
อ๋อ
ตกลงคุณจีบใครคะ
ยังไม่มี จีบไม่เป็นเดี๋ยวบอกจีบไม่เป็น
ที่ผ่านมาเข้มเขาหยอดหรือไหมคะมุกดา
ๆไม่ค่ะไม่หยอดเลย
ไม่รู้หรือไม่หยอด
พี่เดินเข้ามาพี่เห็นเข้มเขากล้ามองหน้าหนูหรือเปล่าตอนหนูเข้ามาเนี่ยก้มหน้าก้มตากินส้มตำมาก
ทำไมอ่ะ
หิวกินข้าว
เข้มเขานิ่งมากนะกับหนูเขาไม่กล้าหยอด
หรือเขาเขินแล้วหรือเปล่าเลยไม่กล้าจีบ
อันนี้ต้องถามเขาแล้วล่ะพี่หนูก็ไม่รู้แต่ว่าเข้มจะนิ่งๆกับหนู
เหมือนวันนั้นซีต่อหน้าเขาแล้ววันนี้
ถ้าหยอดมันคงไม่ใช่แบบไทยเขาอะมันคงไม่ใช่ถ้าเราหยอดอะไรไปมันเขาคงจะไม่ได้รู้สึกว่าอินไปกับสิ่งที่เราหยอดมันเราควรไปในทิศทางที่ดูแลกันได้ดีกว่าครับสำหรับผมคิดว่า
เอาไว้เราบอกเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเปิดเราพร้อมจีบ
ครับถ้าเปิดก็อยากลองดูครับ
ยังไงคะเขาพูดต่อหน้าแล้วค่ะ
ตายแล้ว
นามสกุลเราอะไรนะ
ตายแล้ว
เขาหยอดต่อหน้าแล้วค่ะมุกดา
ค่ะ ก็ดูต่อไปค่ะเข้มรีบเหรอคะ
ไม่รีบไปเรื่อย
เออไม่ต้องรีบนะชีวิตเราก็ยังทำงานไปเราต้องเจอกันอีก
เป็นไงคะพูดต่อหน้าอย่างนี้เขินไหมคะ
เขินสิพี่พูดอะไรเนี่ยมันเลยขั้นแบบนี่ถามตรงๆเลยนะเนี่ยตรงมากตอบไม่ถูก ค่ะ
เขาจีบจริงเราพร้อมเปิดไหม เขาจีบจริงเราพร้อมเปิดไหมครับ
คือถามว่าพร้อมไหมจริงๆมุกเป็นคนเปิดใจยากมากๆค่ะเป็นคนแบบ ต้องใช้เวลาค่อยๆเวลามันพาไปค่ะ
จริงๆเข้มถือว่าสนิทสุดไหมคะ
เข้มสนิทสุดไหมก็ถือว่าเป็นพระเอกที่สนิทค่ะ เข้มสายหน้าแสดงว่าไม่สนิท
ไม่ใช่ เหมือนถามแม่ไม่ใช่ถามผม สนิทไหมผมบอกอ๋อ ครับสนิทครับ
ใช่ถือว่าสนิท
เขาบอกเขาใจแข็ง
ฮะ ครับก็ดีแล้วใจแข็งก็ดีแล้วมันควรจะเป็นแบบนั้นแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเชื่อว่าอะไรที่มันได้มาง่ายๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดูแลรักษาหรอก จริงๆก็ดูแลกันไปแบบนี้มันก็ดีแล้วครับ
อืม
เรียกว่าจะเดินหน้าสู้ต่อ
ดีแล้ว ก็ ฮะ <laughs> ลองดูไปเรื่อยๆครับพี่ลองดูไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นแบบนี้ผมว่าแฟนๆเขาก็ชื่นชมดีครับเขาก็มีอะไรมาให้พูดคุยให้แบบรอติดตามเรื่อย
แต่แฟนเขาเชียร์เนาะให้คู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง
ยิงแต่ละคำถามโหดมากเลยวันนี้ โหพี่ใครคิดคำถามมันเนี่ย
นี่แหละครับ อ่ะ
ให้
เดี๋ยวผมตอบให้ว่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่า ก็ดูไปเรื่อยๆครับเผื่อว่าเราได้กลับมาร่วมงานกันอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไปเรื่อย
เรียกว่าดู skill การจีบของเรา
ๆฮะ มีไหม <laughs> มีไหมครับ
ค่ะ
ไม่เขินทั้งคู่แล้วกันดูกอดอก
ไม่คือแบบพี่ยิงแต่ละอันคือจุกๆทั้งนั้นเลยอ่ะยังปรับตัวไม่ทันเลย
จริงๆคิดว่าจะมีโอกาสนะคู่เราพัฒนา
มีโอกาสไหมถามว่าจริงๆคือถ้าพูดตรงๆคือมุกไม่ได้ปิดโอกาสให้ใครหรอกค่ะแต่ว่าเวลาที่มุกทำงานอยู่ในจุดเนี้ยเรามีความรู้สึกว่า เราต้องเจอกันในวันหนึ่งไม่ว่าเราจะคุยหรือไม่คุยกันถ้าวันหนึ่งเราเกิด ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมอะแล้วเราต้องกลับมาร่วมงานกันอีกมันเป็นอะไรที่แบบ control ยากมุกเลยรู้สึกว่าการที่เราค่อยๆรู้จักกันไปทำงานกันไปแบบนี้มันดีกว่า
เรียกว่าขอช้าแต่ชัวร์
ใช่ค่ะ
วันนั้นที่บอกว่ามุกดาตรงสเปคเรา
ครับในทัศนคติเขาในความคิดของเขาในหลายๆอย่างของเขามัน เราชอบตรงนั้นเราชอบตรงนั้นแล้วก็ หลายๆอย่างมันก็ใช่ครับ
แล้วเข้มตรงสเปคมุกดาไหมคะ
อ้าว <laughs> ก็ถามว่าคือหนูเคยบอกทุกที่แล้วว่าหนูว่าไม่ตัวมุกไม่มีสเปคแต่ว่าอยู่ที่การคุยล้วนๆทัศนคติกับ การกระทำว่าแบบมันโอเคกับเราไหมในความรู้สึกเราเวลาที่เราได้ลองคุยกัน
แล้วที่ผ่านมาถูกคอกันไหมคะ
ถือไมค์ให้ดีกว่า
ยิงแต่ละอันนี้จุกจริงๆอ่ะก็แค่เป็นคนน่ารักค่ะเขาเป็นคนที่สร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆคนได้กับเราได้ค่ะ
น่ารักเรารักไหมคะ
ใจเย็นๆพี่ต้องอย่าเพิ่งไปถึงนั้นเนาะ น่ารักไว้ก่อน
เรียกว่าดูกันไปเรื่อยๆจริงๆรู้สึกไงแฟนคลับยังเชียร์อย่างต่อเนื่องคู่เราถึงแม้ละครจบแล้วก็ยังจิ้นกันไม่หยุดไม่หย่อน
ใช่ดูไปเรื่อยๆค่ะ
ก็น่ารักเลยครับน่ารักดีครับเวลาเราเข้าไปอ่านเข้าไปเจอ moment ต่างๆที่ทั้งเก่าและใหม่แล้วเขามาตัดเล่นๆกันอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมเพราะว่า หลายๆคนอาจจะไม่ได้แบบติดตามจากละครอาจจะเห็นข่าวของเราออกไปแล้วก็เพิ่งมาติดตามเราเขาก็จะมีมุมแบบนั้นน่ะออกมาให้เราได้เห็นบ่อยๆแล้วก็พูดถึงในเรื่องละครพูดถึงในเรื่องของผลงานของเราอีกอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดีครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆเล่นกันไปเรื่อยๆแบบนี้น่ารักดีครับ
เริ่มเป็นไงครับที่แฟนคลับยังเชียร์ตอนนี้
เชียร์ก็ เชียร์คู่เราเหรอคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แฟนคลับยังคงยังเหนียวแน่นยังแบบยังเชียร์เราสองคนก็ฝากเป็นกำลังใจกันต่อค่ะทุกๆคน
แสดงว่าคู่นี้โอกาสมีสูง
เฮ้ย ใจเย็นๆวันนี้แบบคำว่าใจเย็นๆเรื่อยๆใจเย็นๆเรื่อยๆนี่ประมาณตั้งแต่คำถามแรกแล้วพี่
เรื่อยๆ
ทำไมเข้มเขินมากเลยแต่นะมุกดา
เขินครับเขินอย่างที่บอกเวลาเขินมันต้องเขินอยู่แล้วอ่ะมี คนสวยๆอยู่ข้างๆมันก็ต้องเขินเรื่องธรรมดาครับ
โอ้ย
เราเข้าใจอ่อน
เดี๋ยวไม่
อ่ะเป็นไงบ้างคะเรตติ้งกระจุยเลยค่ะ
ฮะ <laughs> ดีครับถือว่า
ค่ะ
ได้การตอบรับจากแฟนๆทางบ้านเยอะมากๆนะครับผมก็จบที่
อืม
8.1 ก็ถือว่าเกินคาดครับอย่างที่บอกเลยว่าเป็นกำไรให้กับพวกเราแล้วก็ถือว่าเราได้รับพลังและกำลังใจจากตรงนี้เยอะมากครับ
เขาเป็นพระนางที่แบบว่าสุดฮอตตอนนี้ของช่อง
อุ้ยไม่ขนาดนั้นฮอตทุกคู่ใช่
ฮอตทุกคู่ฮอตทุกคู่
อีกเรื่องหนึ่งก็ดีนะคะฮอตทุกคู่จริง
อะไรเขายกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของช่องตอนนี้
ฮะ
ๆอุ้ยไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นก็ยังต้องอีกนานอีกนานเรายังต้องแบบพัฒนาฝีมือตัวเองกันไปเรื่อยๆค่ะ
รู้สึกไงคะที่แบบว่าคนยกตำแหน่งนี้ให้
อุ้ยเรายังไม่ได้รู้สึกเลยค่ะว่าเราไปถึงจุดนั้นเรายังรู้สึกว่าเรายังต้องพัฒนาตัวเองอีกในหลายๆด้านทั้งการแสดงทั้งการพูดอะไรหลายๆอย่างเราค่อยๆไปค่ะ
หายเหนื่อยไหมครับ
มากครับหายเหนื่อยมากยังคิดถึงอยู่เลยครับละครจบไปนี่ก็ หลายวันแล้วแล้วก็ ผมก็ยังมีย้อนกลับไป ดูตั้งแต่ตอนแรก
อืม
ดูว่าเราต้องแก้ไขอะไรเพิ่มเติมแต่พอดูมันก็กลับกลายเป็นว่าสนุกและเพลินยังเหมือนเดิมเลยยังเหมือนในช่วงที่ละครยังออนอยู่อะไรเงี้ย
หลายคนก็ยังอินกับพ่อจ๋าแม่จ๋าเนาะ
ค่ะ
รู้สึกไงครับ
ก็ดีใจค่ะคือเรา เล่นละครแล้วได้ผลตอบรับที่ดีเนี่ยเราก็ดีใจแต่ว่าเราก็ยังอยากให้แฟนๆของเราทั้งสองคนเนี่ยติดตามผลงานเราต่อไปไม่ว่าจะเป็นคู่เราหรือว่าคู่อื่นๆค่ะ
อะไรคนบอกว่าเคมีดูตรงกันจะมีโอกาสได้มาละครคู่กันอีกไหมคะ
เฮ้ยคง ไม่ใช่ตอนนี้แต่คิดว่าคงได้เจอค่ะยังไงเราก็ต้องกลับมาเจอกันอีกใช่
จริงผู้ใหญ่มี คุยไหมครับว่าอยากมาคู่กันอีก
ตอนนี้ยังไม่ทราบค่ะต้องรอผู้ใหญ่จริงๆค่ะ
การคู่ติดต่อเข้ามาไหมพอเวลากระแสมันฮอตขนาดนี้
เริ่มมีแล้วครับเริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับก็ขอบคุณเลยครับขอบคุณมากๆที่ทำให้ผมได้มาเจอกับมุกดาในรอบหลังจากละครจบไปแล้วก็ยังได้มาเจอกันในเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะแต่บางทีมันเวลาเราสองคนอาจจะไม่ตรงกันด้วยคิวละครอะไรแบบนี้มันเลยอาจจะทำให้มันคลาดกันไปบ้างค่ะ
เสียดายไหมครับเพราะว่ากระแสดีแต่แบบว่าไม่มีเวลารับงาน
ก็มีบ้าง
มีนะพี่ <laughs> มี
ไม่มันน้อยพอน้อยอ่ะเหมือนกับว่าโอเคแต่พอมันคู่มันจะเยอะเสียดายนะมันทอดไปหลายงาน
ใช่มันคลาดกัน เขา ก็เสียดายแต่เราเข้าใจค่ะเราก็ต้องมีงานอีกฝั่งหนึ่งที่เราก็ต้องรับผิดชอบด้วยทั้งคู่เลยเราเข้าใจค่ะ
เสียดายไหมคะเงินหายไปเยอะ
จริงจริงๆแล้วถ้ามีเข้ามามันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าช่วงเวลาเรามันตรงกันเลยเนี่ย
เหมือนรับฟังดู
ก็ อยากจะทำนะครับผมแล้วก็เนี่ยอย่างมุกก็จะมีละครที่เขาต้องรับผิดชอบเราก็มีละครในส่วนที่เราต้องรับผิดชอบถ้าเกิดว่ามันมาในช่วงจังหวะที่เราว่างอะไรเงี้ยก็ มันจะดีมากๆครับ
จริงๆเรากลัวไหมพอคู่กันแล้วกระแสมันเปรี้ยงแต่พอเวลาไปแยกไปคู่อื่นแล้วมันอาจจะไม่ได้ปังเหมือนเดิม
ไม่ค่ะสำหรับตัวมุกไม่เพราะว่าตั้งแต่มุกเล่นมามุกว่ามุกก็เต็มที่กับทุกๆเรื่องคือมุกจะพูดกับแฟนคลับทุกๆคนเสมอว่าแบบถ้าไม่ว่าจะเล่นกับใครอยากให้ support กันต่อไปอย่าแบบอย่ายึดติดกับคนคนนี้คนเดียวเพราะว่าสุดท้ายยังไงแล้วเราต้องกลับมาเจอกันอีกแน่ๆอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
ใช่ก็เลยคิดว่าแฟนคลับน่าจะเข้าใจในส่วนนี้แล้วก็แบบคอยเป็นกำ